วันนี้โรงแรมคึกคักดีจังเลยแฮะ
เดี๋ยวนะ เออพลิกหน้าจอหน่อย <laughs> ก็นี่จะมาเล่น อะไรวะ เกมหาอะไรวะแม่งลืมชื่อ โอเคการ์ดมาแบบนี้ ไปไงต่อวะ <laughs> เดี๋ยวนะ โอเคตกลงไปเลย โอเคเอาใครออกไปล่ะ เกมนี้เป็นเกม hearthstone นะครับผมเวลาเล่นก็ใช้หัวสมองกันนิดนึงนะครับผมอย่างโง่ไป <laughs> อย่าเล่นโง่นะครับ โอเค โอเคลงไปเลย รีบเคลียร์ก่อนนะครับ ก่อนที่เขาจะมีอะไรมาทำให้เราปวดหัวมากก่อนนั่นไงว่าแล้ว ก็เสียงเกมอาจจะไม่ได้ยินนะครับผมไม่ได้ตั้งค่าให้มันได้ยินเพราะว่าเป็นอัดหน้าจอโทรศัพท์ นะครับผม มาลองเล่นเกมดูเป็นครั้งแรก <laughs> โอ้ยโดนหมดบอร์ดเลยอ่ะ ทำกับเราได้ วันนี้เทพก็ เทพบ้าเลย <laughs> โอเคโอเค นี่กูต้องเล่นไปแล้วก็แอคหล่อไปใช่ไหมเนี่ย หน้าไม่ให้เลยฮะ โอเค คุณจะเอาอะไรมา ทำกับบอร์ดผมอีก อยากรู้เหมือนกัน ดูหน้าตัวเองแล้วทำไม โอ้ย หยุดตะโกนได้แล้ว ให้ทำไงล่ะครับ ให้ทำไงล่ะครับ โลกคอย เพราะอากัด แล้วก็เอาไงต่อวะ จบแค่นี้ก่อน จบแค่นี้ก่อน กูอีกแล้วเหรอ บอร์ดกูพังอีกแล้ว เล่นบ้าอะไรเนี่ยฮะ คือคุณเคลียร์บอร์ดผมได้เร็วมาก คือผมลงบอร์ดผมมา2ครั้ง คุณเคลียร์2ครั้ง คุณแม่งโหด สุดยอด ตายตายตายแล้ว ผมต้องทำยังไง ผมถึงชนะคุณ โอเค ผมฮิวคืนบ้าง ผมเคลียร์บอร์ดคืนบ้าง เฮ้ย19-30 มีมอน1ตัว เอ้ย เกมนี้ผมนำนะเนี่ย เล่นอย่างนี้จริง แล้วก็ ตีไปเลยครับ แล้วก็ฮิวขึ้นมาอีก ก็ได้บัฟขึ้นมาอีก ง่ายๆ เล่นการ์ดแบบนี้ เล่นเด็กนี้เล่นง่ายมาก นี่คือคาทูนนะ ผมพระเอกของเรานะ ที่จะลงใน turn ที่10 โอเค ซื้อหรือขาย ไม่ซื้อไม่ขายไม่ดงไม่แดกแม่งแล้ว โอเค คุณป้องกันได้เยอะมาก นะ ผมต้องทำยังไงอะ ถึงบุกเข้าไปหาคุณได้ เอาอันนี้แล้วกัน เอาไปอีก โอเค ผมจะเคลียร์บอร์ดคุณนะ โอเค โอเค เคลียร์ไป ผมฮิวขึ้นมาอีก ก็เป็น 21 damage 21 ถ้าคุณไม่ลง monster เพิ่ม หรือไม่เคลียร์บอร์ด คุณแพ้ นะ โอเค ความเสียหาย1แต้ม ตอนนี้คุณมีเลือด 20 รวมกับ monster ผมลงคุณเสร็จ นะ โอเค 12 โอเค โอเค 2 7 เก็บได้หมดนะ ลองดู save ไปก่อนเลยดีกว่า โอเค โอเค 21 เป็น 24 ไป เลือดแค่3จะสู้ผมเหรอ <laughs> เด็กนี้มันดีตรงนี้แหละ <laughs> โอเค คุณต้องยอมแพ้ผมแล้วแหละ นะ ฮะ ไอ้ห่า <laughs> มึงเอาไปหมดเลย มึงเคลียร์ monster กูอีกแล้ว โอเค เอากลับขึ้นมา deck สิครับ เอากลับขึ้นมา deck สิครับ รออะไรครับ คุณแพ้ผมแล้ว <laughs> ถ้าคุณหยุดผมต่อได้อะ ผมยอมแพ้คุณเลยก็ได้ <laughs> จมูกกูใหญ่ไปปะเนี่ย <laughs> หืม เดี๋ยว ฮะ What เดี๋ยว อะไร อะไรมึง แป๊บนึงอ่านก่อนนะ เฮ้ย อะไรวะ ทำลายฮีโร่ของคุณแทนที่ด้วยรอดักซัส 3/8 โอเค รวดเดียวคุณตายแน่นอน เพราะว่าผมเตรียมคอมโบนี้มา นะครับ ก็ได้ใช้จนได้นะ Attack เหนือกว่า cartoon <laughs> โอเค ผมชนะ กูอัดคลิปนี้คลิปแรก กูเอาลง <laughs> สำหรับใครอยากเล่นนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดเล่นได้นะฮะในมือถือนะครับผมเซิร์ฟอเมริกา จะเซตให้ในมือถือนะครับผมก็เจอกัน ในคลิปต่อๆไปครับผมลาก่อน